เกมที่น่าสนใจนะครับอุทัยกับทีมเหนือเพราะฉะนั้นก็เป็นดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือแหละครับ อุทัยอันดับ 17 มีอยู่ 3 คะแนนนะครับก็ล่าสุดที่เราเห็นคือขอนแก่นได้แต้มไปแล้วแต้มเท่าพวกเขาแล้วนะครับ ซึ่งโค้ชแม็กธนเศรษฐ์ยังเป็นทีมที่ยังไม่ชนะใครนะครับชนะเสมอ 3 แพ้ 3 เจอกับโค้ชคาร์ลอสโปเรล่าครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดอันดับ 2 ซึ่งเราเห็นแล้วว่าหนองบัวชนะไปแล้วพวกเขาต้องตามให้ทันเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยแต้มเท่ากันนะครับ ก็ล่าสุดก็ชนะในบ้านศรีสะเกษมา 1-0 ก็หยุดสถิติเสมอ 3 เกมติดเรียบร้อย เชียงใหม่นี่อยู่ในชุดเสือแดงดำนะครับในโอกาสยิงไปก่อนจากจังหวะนั้นส่วนอุทัยครับได้จังหวะของธนัทวงศ์สุภลักษณ์ที่พยายามจะกระดกข้ามศีรษะผู้รักษาประตูก็ข้ามคานออกไป จากเตะมุมโดนมงเคลียร์ออกมาได้เทค2ครับคอสเข้าไปอีกรอบเทค2รอบนี้จังหวะมงนี่หลุดเสาออกไปครับ โอ้จังหวะสุดท้ายเป็นทวินบุตรสมบัติครับที่ได้มงแต่ก็ไม่เข้ากรอบ อุทัยสู้ครับวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียโดยเฉพาะการเล่นในบ้านจังหวะเทคมงคนเดียวโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ มาแล้วครับเจ้าเวหาอย่างอานนท์บุตรผาครับนี่ก็ย้ายมาในช่วงรีสตาร์ทนะครับดาวยิงมากประสบการณ์โอกาสของเชียงใหม่ได้จ่อยิงก็ได้ประตูจนได้ครับ1-0โอ้โหจังหวะเติมขึ้นมาของสารัตแก้วแสงใสครับ วิ่งฝั่งซ้ายโอ้โหแล้วเข้าไปในกรอบแบบมีเวลาเยอะเลยนะครับ จังหวะให้นี่ก็ถือว่าเลี้ยงลายอยู่นะครับโอ้โหแล้วยิง ไม่มีใครประกบเลยครับ หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปกดลูกนี้พยายามจะเคลียร์ออกจากเส้นแล้วแต่ว่าไม่ไหวนะครับ ครึ่งแรกครับ ทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดบุกนำ1-0อุทัยนี่รีสตาร์ทกลับมาเสมอ1แพ้1นะครับมันก็มีโปรแกรมตกค้างกับขอนแก่นยูไนเต็ดด้วย1เกม เชียงใหม่ต้องการประตูที่2ยิงไว้ติดบล็อกแล้วจังหวะจะซ้ำก็หลุดกรอบออกไป จังหวะแรกที่ยิงเนี่ยเป็นโดมินิกอดิเยียนะครับ ที่ยิงไว้ติดบล็อกแล้วก็ได้ซ้ำก็ยังไม่ได้บุกหนักเลยครับ จังหวะในหน้ากรอบเป็นโทษแล้วยิงลูกนี้ข้ามคาน เป็นเท้าขวาตรงนี้ของวูกึนยองครับนักเตะเกาหลีใต้ วันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองนะครับ อุทัยสร้างเกมขึ้นมาบ้างแต่โอ้ย อู้หูธรรมรัตน์ แว่นมณีครับลูกนี้ไม่น่าเล่นเลยครับ ผู้ตัดสิน วชิรพันธ์ประสมผลก็ ไม่มีทางเลือกครับ เจ้าตัวรู้ตัวแหละครับจับบอลยาวไปเองครับแล้วโอ้โห แม่ไปย่ำศิริศักดิ์ไฝดงลูกนี้ แดงตรงครับ โอ้โห 10 คนครับอุทัย ตามหลังอยู่แต่ก็ตามแค่ประตูเดียวนะครับแต่โอ้จังหวะตัดสินใจตรงนี้ของ ธรรมรัตน์ทำให้ทีมเสียเปรียบเลยครับหลังจากนั้น11 คนของเชียงใหม่ได้ลูก2จนได้ครับ วูกึนยองครับแม่สัปดาห์นี้นักเตะดาวยิงหลายคนนับหนึ่งกันหลายหลายทีมเลยครับหนึ่งในนั้นก็คือวูกึนยองนะครับนี่คือประตูแรกของเขา ในสีเสื้อของเชียงใหม่ยูไนเต็ด จังหวะขึ้นมาทางซ้ายและเปิดเข้าไปของสารัตแก้วแสงสาย1ประตู1แอสซิสต์นะครับสารัตวันนี้ เพื่อที่จะยิง3ลูกครับ มาแล้วหลุดเดียวเลยโอ้โหหลุดแบบนี้ก็เสร็จเมลวินเดลูแหละครับ 3-0 ครับเดลู โอ้โหเดลูกลับมารอบนี้นี่ยิงระเบิดระเบ้อเลยนะครับนี่ประตูที่6ของเขาแล้วนะครับในซีซั่นนี้ เดี๋ยวดูว่าคอลาโดที่ยิงไม่ได้ในสัปดาห์นี้เนี่ยเดลูจะขยับเข้าใกล้ได้หรือเปล่านะครับ ดาวยิงชาวดัชยิงด้วยซ้ายตรงนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับผู้รักษาประตู อย่างสุรศักดิ์ทองอ่อนในช่วงนาที 90 ยิงลูกนี้เข้าไปครับหาแล้วประตูที่ 7 ครับ ดาวซันโวร่วมครับตอนนี้เมวินเดลูฟไปแล้วอยู่กับลำปางนี่31 นัดยิง 11 ประตูนะครับถือว่าเป็นดาวยิงที่ สุดๆจริงๆในไทยลีก 2
ตั้งแต่กลับมานี่ก็ถือออกสตาร์ทค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเมวินเดลูมีปัญหาว่าในช่วงกลางๆถึงท้ายๆฤดูกาลนี่ไม่ค่อยยิง
ใช่ครับ ครับ ขึ้นมาแอสซิสต์โดยเอฟซันเลยนะครับกองหลัง 4-0 กันแล้วก็จบตรงนี้ครับอุทัยแพ้ครับ 0-4 แพ้เยอะขนาดนี้ทำให้อุทัยตกไปเป็นบ๊วยเลยนะครับด้วยประตูได้เสียที่เป็นรองขอนแก่นก็ทำให้7เกมไม่ชนะใครแล้วก็โค้ชแม็กธนเศรษฐ์อมรสินกิติโชติลาออกนะครับซึ่งล่าสุดโค้ชเทิดศักดิ์เข้าไปแล้วเรียบร้อย